สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ ก็ วันนี้ก็เพิ่งผ่านพ้นวันคริสต์มาสมาเมื่อวานนะครับ ก็เป็นช่วงคริสต์มาสที่เขาเรียกว่า <laughs> ออกไปเที่ยวไหนยากหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับ เรื่องของ เชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ระมัดระวังตัวกันนะครับ ก็ใครติดก็ดูแลตัวเอง ส่วนเราก็ไม่ติดจะดีกว่านะครับก็วันนี้ครับจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งตับนะฮะ มะเร็งตับเนี่ยต้องบอกเลยว่าพบบ่อยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศชาย ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงนะครับในประเทศไทย แล้วก็ ปัญหาคือเวลาที่เราพบอ่ะมันมักจะช้าเกินไป มันมักจะมาแบบ แย่แล้วแล้วก็รักษาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทราบนะครับความเสี่ยงทราบอาการก่อนนะครับ แบบนี้เนี่ยถ้ามาระยะต้นๆในปัจจุบันเนี่ยสามารถผ่าตัดนะครับ รักษาชีวิตรอดอยู่ได้ ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็มีให้เห็นนะครับ เพราะว่าถ้ามาเร็วเนี่ยมันก้อนเล็กนิดเดียวเราตัดตับส่วนนั้นทิ้งไปเนี่ยแล้วก็เฝ้าระมัดระวังแบบนี้ก็เรียกได้ว่า มันคงไม่ใช้คำว่าหายขาดอะแต่ว่า <laughs> เขาเรียกว่าโหมันอยู่ได้นานมากๆแล้วกันนะครับ ก็คือว่าดูดีมากๆนะครับ โอเคครับ คราวนี้มาดูกันครับว่า เราจะสังเกตนะครับ ได้อย่างไรว่าเออเราน่าจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งตับนะครับ จริงๆมีหลายข้อเลยนะครับอ่าข้อแรกนะฮะก็คืออาการที่ปวดท้องด้านขวา เพราะอะไรเพราะว่า ด้านขวาเราเนี่ยมีตับอยู่ ตับอยู่ด้านขวา ม้ามอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าปวดด้านขวานะครับ เหนือสะดือขึ้นมา ก็จะเป็นที่อยู่ของตับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการปวดบริเวณนี้ เป็นอาการปวดเรื้อรัง คือปวดมาหลายเดือนแล้วไม่หาย เป็นๆหายๆตลอดเวลาทานยาก็ไม่หาย แบบนี้ให้เราสงสัยว่า เออ ตับตรงนี้มันน่าจะมีปัญหา อาจจะไม่ได้เป็นมะเร็งตับนะครับ เพียงแต่ว่ามันน่าจะมีปัญหา ถ้าเราได้ไปตรวจไปดูแลก่อนเนี่ย เราอาจจะพบเจอ แล้วก็อาจจะรักษาได้ทันท่วงทีนั่นเองครับ คืออย่างที่บอกครับว่า มัน ถ้าเราเห็นชัดเจนมีอาการเยอะๆ แปลว่ามันเป็นเยอะแล้ว แบบนี้เนี่ยรักษายาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนิดๆหน่อยๆ ให้สังเกต ถ้าปวดเรื้อรัง สามสี่ เดือนไม่หาย ทานยาไม่หาย ไปพบแพทย์ ตรวจค่าตับนะครับ อัลตราซาวด์ตับ แบบนี้เจอ เจอได้นะครับ แล้วรักษาได้ทันท่วงทีนะครับ ข้อที่สองนะครับ มีอาการสะอึกเรื้อรังไม่หาย เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อตับเนี่ยมันมีก้อนเนื้ออยู่ มันจะโตขึ้น มันจะขยายขึ้น มันจะดันตัวกระบังลมนะครับ พอเรา พอตับที่บวมขยายดันกระบังลม หรือว่าตัวก้อนเนื้อมันไปกินกระบังลมเนี่ย จะเกิดอาการสะอึกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสะอึกไม่หาย คือสะอึกนี้สะอึกหน่อยก็ไม่เกี่ยวนะ คือเช่นสะอึกแบบเป็นสัปดาห์เลย หรือว่าเป็นเดือนเลยไม่หายสักที เป็นเป็นหายแบบนี้ควรรีบพบแพทย์นะครับ ข้อที่สามมีอุจจาระสีซีดนะครับ อุจจาระสีซีดก็เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับ บ่งบอกว่ามีภาวะท่อน้ำดีอุดตันนั่นเองนะครับ มันจะออกมาสีแบบเหลืองอ่อนๆนะครับ ไม่ใช่เหลืองเข้มออกขาวๆอย่างเงี้ย ให้ระมัดระวังนะครับ ต่อมามีอาการคันตามตัว อาการคันตามตัวเนี่ยเป็นภาวะของน้ำดีคั่งเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกิดมีคันตามตัวโดยเฉพาะคันตามตัวร่วมกับภาวะดีซ่านคือตัวเหลืองตาเหลืองแบบนี้ให้สงสัยเลยว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับตับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับท่านมีภาวะตัวเหลืองตาเหลืองนะครับมันต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตับไม่ว่าจะเป็นตับอักเสบตับแข็งกินเหล้าจนตับมีปัญหานะครับหรือว่าติดเชื้อที่ตับหรืออะไรพวกนี้ก็จะพบตาเหลืองตัวเหลืองได้ก็ต้องระมัดระวังนั่นเองนะครับ อันต่อมาที่น่ากลัวก็คืออาการท้องบวมโตหรือที่เราเรียกว่าท้องมานนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีอาการท้องมานเนี่ยมักจะเป็นเยอะแล้วก็คือเกิดภาวะตับแข็งนั่นเองท้องมานเนี่ยจะเกิดจากตับแข็งนะฮะตับแข็งก็มีการทำงานของตับมีปัญหานะครับมีอาการทำงานของตับมีปัญหาลามไปถึงไตขับน้ำออกจากร่างกายไม่ได้เกิดภาวะท้องมานนะครับโปรตีนในร่างกายต่ำนะครับน้ำไหลออกจาก เขาเรียกเซลล์ต่างๆออกมาอยู่ในช่องท้องแบบนี้ก็ระมัดระวังอันตรายนะครับถ้าอยู่ดีมีท้องบวมโตขึ้นนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ามีลักษณะแปลกๆเลยมีตัวเหลืองตาเหลืองรีบพบแพทย์โดยด่วนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าท้องมานนั่นเองรีบไปรักษานะครับ ต่อมาฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการเบื่ออาหารอ่อนเพลียน้ำหนักลดพวกนี้พบได้เรื่อยๆนะครับและพบได้ในภาวะมะเร็งทุกชนิดคือมะเร็งเนี่ยมันจะทำให้เราซึมเศร้าเซ็งนะฮะแล้วก็เบื่ออาหารนะครับแล้วก็น้ำหนักลดถ้าท่านไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักแต่สามเดือนท่านน้ำหนักลดไป ห้าถึงสิบ กิโลให้สงสัยเลยว่าร่างกายท่านมีอะไรและรีบพบแพทย์โดยด่วนก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากมะเร็งตับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย